นี่นี่สุดยอดครับ
ในภาควัดบางโคกัน
โอ้เนี่ย
กับที่ว่า
วันสุดท้ายนะ
กับเสียง
เอาเป็นภาพที่สวยงามเลยนะสาธุ
เราในตัวเราอยากจ้าง
ครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูการแห่กฐินกัน
เข้าวัดมาค่ะ
ก็พระภิกษุสงฆ์นะพระคุณเจ้าก็ แห่กฐิน
ถึงโจนะครับคุณโยม
ข้างบนโบสถ์นะ
เรื่องของหลังวาอย่างตะวัน
อ้าวนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะโอ้
ไปตีช่วยอย่างไรตะช่วยกันไปตีช่วยอย่างตะช่วยกันเลย
จัดกันสวยทีเดียวนะ โอ้พุ่มนี้แจ๋วเลย โอ้ยสวยงามก็จะเป็น
ได้ดีเลย
พุ่มต่างๆนะ
ครับอย่าผมไม่ทุก
หลากหลายครับ
เราในตัวเราอยากจ้าง
เดี๋ยวเราก็ไปดูการว่าอย่างนั้นนะครับ
กับเรื่อง คุณโยมอยากได้อ่าเอา
หลังจากสวัสดีครับ มิตรรักแฟน YouTube Channel ของฉัน พบกับฉันอีกเช่นเคยกับคนยุค แปดสิบ บุโชคมนัสริ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะมีงาน บุญประเพณีทอดกฐิน สามัคคีณวัดสวนหมากแห่งนี้นะครับ ก็วันนี้ก็พามาชมนะเกี่ยวกับงานบุญ ก็จะมีงานบุญ ซ้อนกันเลยนะ เขาเรียกกฐินอะไรนะ กฐิน สามัคคีนะเป็นกฐินโจรนะ ฉันก็เพิ่งได้ยินนะตอนนี้ฉันก็ ยืนอยู่ที่บริเวณอของวัดสวนหมากนะโอ้คนแน่นทีเดียวครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะ พาไปดู
ช่อง
ก็เป็นกฐินโจรนะอ่า
ที่งานเลย
ฉันก็
เที่ยงโยม
ไม่แน่ใจว่า
ไล่คนก็ไล่คน
กฐินโจรนี้
บอกว่าจะได้ต้องใช้โต๊ะไล่โต๊ะ
มันมีมา และเป็นตำนานอย่างไรนะฉันก็เพิ่งได้ยินนะ
โต๊ะเร็วจะได้ กดเสียงแล้วก็ได้ห้าเหรียญนะเอาเป็นเหรียญจากตัวล่างนะครับเหรียญจากตัวล่าง
ก็พามาให้สหายได้ชมนะ โอ้
จากตัวมาได้โต๊ะครับแต่ว่าอย่าลืมโยมก็อย่าลืมอ่าทุกเร็วเราอย่าลืมวัดต้นมาในว่าวัดบางโคกัน้ก็คืออย่าลืมอ่าการจอนมากนะ
คนเยอะกันทีเดียวครับ แม่ ฉากนี้นี่สุดยอดครับ โอ เยี่ยมครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่า
คณะผมของญาติโยม
แบบ
มีความพร้อมเร็วเจ้าภาพพร้อมเร็วรูปบริวาร
อ่า ตรงอ่าตรงพุ่มนะ
กระทิ้งพร้อมเร็วเราก็จะได้เฮ่นะครับได้เฮ่กลุ่ม
ก็จะมีพุ่มสวยๆนะ โอ
ท้ี่
พุ่มนี่ เยอะแยะไปหมดเลยนะโอ้สุดยอดครับ
อ๋อ
พุ่มสวยๆอย่างนั้นเลยนะโอ้วันนี้ก็
อ๋อเฮ่
พามาดูบริเวณนะ
เฮ่ตีเดิมตีเดิมตีไว้เรือปลานะครับ
บริเวณนี้พุ่มสวยจริงๆครับพุ่ม
อ๋อฟังตรงมิตรครับ
สุดยอดนะครับ
อ่า
โอ้ อันนี้ก็พามาดูอ่าบริเวณนะ
ครับ ครับคุณโยม
สวยจริงๆครับสวยจริงๆเขาเรียก
เดี๋ยวคุณโยมที่เป็น เจ้าภาพกฐินหลักมาถ่าย
ขอ
กฐินซ้อน
รูปก่อนได้นะครับ
อนุญาตค่ะคุณสมชัยสมใจเก้าสายอยู่ไหนคะ
กฐินนะ กฐินซ้อนกฐินนะเป็นกฐินโจรนะ
เชิญด้านนี้หน่อย
อ่าผม
อ่าเอาเวียนที่โบสถ์เก่าก่อนนะครับแล้วก็
ฉันก็เพิ่งได้ยินนี่แหละ ก็เป็น อ่าบรรยากาศนะ
ไปเวียนบนไว้อีกสามรอบนะครับอีกสามรอบอ่าอีกสามรอบรวมเป็นหกรอบนะครับเป็นหกรอบ
อ่าเดี๋ยวก็จะมีการ แห่กฐินนะ
อ่ากับมี
ก็
อ่าโยม
กฐินกฐินแรกก็จะเป็นอ่ากฐินของวัดสวนหมากนะ
มงคล คงเมืองเพนะครับ
นี่กฐินแรกนะ
ถวายถวายการต้อนรับนะทุกรูปนะครับที่มารับกฐินโจร
อ๋อ
ครับอ่าคุณมงคล
นะครับ ครับ
อ่า
คง
ถวาย
เห็นไหม
เมืองเพนะครับสองร้อยบาท
การต้อนรับพระอาจารย์พระครูมโนธรรมธาดานะครับ
เลยครับ ก็คือบรรยากาศนะ
พระอาจารย์จอกรองเจ้าหน้าอำเภอนะครับ
บรรยากาศ อันนี้ก็เป็นอ่า ประชาสัมพันธ์นะโอ้บริเวณ
ขอบคุณครับ
นี้ก็คนเยอะแยะไปหมดเลยนะอ่ารู้สึกว่า
คุณสมใจเจ้าสายเชิญด้านนี้หน่อยค่ะ
ก็ พร้อมใจนะร่วมใส่เสื้อสีขาวกันนะวันนี้นะเพื่อ อ่าให้ เกียรติกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะ อ่าแม่ของแผ่นดินพระพันปีหลวงนะก็เมื่อคืนนี้ก็เห็นว่า อ่าได้สวดอุทิศส่วนกุศลไปแล้วนะก็หยิบยกนำมาให้สหายได้ชมกันครับ
โจรทั้งหมด
นี่กฐินโจรนะโอ้นี้
ยี่สิบสองวัดค่ะ ขอเชิญด้วยนะคะ
แสดงว่านี่ปล้นกันซึ่งๆหน้าเลยนะ
หาโอกาสแบบนี้ไม่มีแล้วนะคะ
อืมไม่มีแล้วโอกาสแบบนี้
วันนี้เราจะทอดกฐินหลักก็คือวัดสวนหมากแล้วก็จะมีกฐิน
ฉันเองก็ไม่เคยเห็นด้วยนะ
ครับ
โจรอีก
ครับ
ยี่สิบสองวัด้ค่ะขอเชิญนะคะ
โอ ผู้คนมากมายเลยนะ
อ่าส่วนพระเจ้านะครับที่อ่าจันประธานเพศนะครับประมาณ อ่าในช่วงของอ่าญาติโยมอ่าแห่ผมกฐินนะครับแห่กฐินและก็แห่บริวารกฐินจะได้
เยอะแยะเลยครับ
อ่านิมนต์พระเจ้าทุกรูปนะครับ
สุดยอดนะ
อ่าไปชั้นประธานเพศนะครับ อ่าเดี๋ยวจะได้แจก
ก็เป็นอ่า
ไม่มีการเลี้ยงกฐินนะครับก็เรียกว่ากฐินโจรนะครับ
ซุ้มเช็คอินนะเช็คอินให้อ่า
อ่าหลายคนถามว่า ผมเคยได้ยินกฐินโจรอ่ากฐินโจรคือกฐินที่ไม่มีเจ้าภาพนะครับ
ประชาชนที่มาทำบุญนะได้มาถ่ายรูปถ่ายอะไรกันนะอ๋อ
อ่านี่นะครับเจ้าภาพ
โจรใช่ไหมคะ
ก็เป็นจุดเช็คอินนะ
เดี๋ยวผ้าไตรคะ
อันนี้ก็จะ
กฐินโจร
อ่าบนเต็นท์นู้นก็จะมีอ่า
กฐินโจรนี้คือกฐินที่ไม่มีเจ้าภาพรับเป็นเจ้าภาพทอดกฐินนะคะ
อาหารการกินหลากหลายเลยนะ ก็ อ่าชาวบ้านวัดสวนหมากก็
ยี่สิบสองวัดเชิญด้านนี้
พร้อมใจกันนะ
ทำบุญได้นะคะ
เลี้ยง อ่าประชาชนที่มาทั่วสารทิศนะที่ก็มาทำบุญกับ
แล้วแต่ศรัทธาคนละห้าบาทสิบบาท ได้เลยค่ะ
อ่ากฐินโจร และวัดสวนหมากในแห่งนี้นะ ก็พร้อมใจกันครับนี่ก็ตรงนี้ก็มี
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใหญ่สั้นของทวัดครับ
แหล่งอาหารมากมายเลยนะอ่าผู้คนก็มาจากทั่วสารทิศนะ
ก็มี ธุระนิดนึงเดินมาที
มาจากอยุธยานะมาจากราชบุรีนะ
อะไรว่าต้องเอ้ยขอรบขอรบ
รู้สึกก็จะมี
ขอรบขอรบ
นครปฐมด้วยนะฉันเห็นเห็นแวบๆนะ
เดียวนิดเดียว
อ่าเห็นแวบๆก็จะมีหลากหลายเลยนะมาจากทั่วทุกสารทิศเลยนะเพื่อที่จะ มาทอดกฐินสามัคคีที่วัดสวนหมากและกฐินโจรด้วยนะแหมฉันก็เพิ่งได้ยินนะกฐินโจรนะซุ้มอาหารนะฉันก็อิ่มแป้ไปแล้วนะ
ซึ่งจะได้ในขบวนให้กฐินนะครับ
อ่าวันนี้เรามีบะหมี่นะจะมีบะหมี่
ตี โอ้ท่านลองเตานะครับ ท่านลองเตาในกอง
ก๋วยเตี๋ยว
สิบ สิบเอ็ด
ขนมจีน
ถึงนะครับถวายเพลถวายเพลนะครับถวายเพล
ข้าวหมก แล้วก็ไก่ทอดหาดใหญ่นะมีด้วยนะแล้วก็มี
ซึ่งจะได้ จะได้มีการแสดงธรรม
ขนมหวาน
ทอดกฐินกฐิน
ทองหยอดและขนมที่ฮิตที่สุดนะมาจากเพชรบุรีนะ
ก็ จะได้ สิบสองนะครับสิบสองนะครับ
ขนมหม้อแกงนี่เป็นไงเล่า
คือการที่
โอ้สุดยอดครับ
แห่ผ้ากฐินด้วยนะคะใครยังไม่มีผ้าไตร ร่วมทำบุญผ้าไตรผืนละห้าร้อยบาทด้านนี้นะคะ
ครับ ของเรานี่ไม่ต้องปล้นจีอย่างเดียวก็พอ
เดี๋ยวเราจะแจกภาพหลวงปู่ดูนะคะได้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 ค่ะ
โอ้เยอะแยะมากมายเลยนะ เยอะแยะมากมายเลยโอ้สุดยอดครับ
ค่ะค่ะ ใบเดียวค่ะ
ครับแล้วก็
เออนี่ก็
ในส่วนของ มีดนะครับมีด
ใครทำบุญผ้าไตรห้าร้อยบาทเราจะแจกภาพ
ตัดไหว้ลงในมิดนะครับตัดไหว้ลงในมิดนะครับเล่มละห้าพันนะครับ
หลวงปู่ดูนะคะ
เล่มละห้าพันญาติโยมจะจ้องมีด มันจะมีมีมีดอยู่สอง สองประเภทนะครับ
นี่นะคะ
มีดที่ระลึกนะครับมีดที่ระลึกของการ
มีมีดด้วยนะ
เป็น
มีดตัด
ตัดไหว้ลงในมิด
ภาพอย่างดีนะคะ
หวายลูกนิมิตนะ
ก็มีจำนวนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเล่มนะครับ
หลวงปู่ดู
ลำโพงดัง
เล่ม
ค่ะ
มาก
ละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับมีจำนวนเก้าร้อยเล่มจะให้ตัด
วันนี้เราเข้ามาดูในที่ศาลาการประเรียนกันมั่งนะครับมาดูนี่ครับ
ลุ่มละ ลุ่มละ เก้าเล่มนะครับลุ่มละเก้าเล่มที่เหลือนั้นเป็น
โอ้ จัดกันอย่างสวยงามกันเลยทีเดียวนะโอ
มีดที่ให้กับ
้ ก็เพิ่งเคยเห็นในปีนี้แหละนะ
บุคคลผู้มีส่วนรวมหรือว่าคณะกรรมการนะครับกรรมการที่นอกเหนือจาก
แหม นานๆนะเราจะได้มาเห็น
เก้าเล่มเอว หรือว่า
ประเพณี
จะจะเลียไปในแต่ละลุ่มต่างๆนะครับโดยที่จะให้มีส่วนรวมในการ
เกี่ยวกับ ทอดกฐินสามัคคีนะ ก็ หนึ่งปีมีครั้งเดียวนะ
ตัดไหว้ลงนิมิตนะครับญาติโยมที่จะจอง
ทอดกฐินสามัคคีเนื่องจาก
บางคนที่จะจองจะจองลูกนิมิตเป็นมีราคาที่ต่างประเทศกับลุ่มลุ่มละสองแสนลุ่มละหนึ่งแสนนะครับเราจะจองนี้
พระภิกษุ ที่ จำวัด วัดไหน วัดใดวัดหนึ่งนะ เพื่อที่จะ ออกพรรษาแล้วเราก็จะมีการทอดกฐินนะเพื่อจะเอาผ้าไตรเนี่ยให้มอบให้กับ
ไหว้ลงนิมิตครับ เล่มละ ห้าพันบาทนะครับที่จะต้องพอแจกเล่นะครับแต่ไม่ได้ในเรื่องปฏิของเรื่องของนะครับ
พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งนะ ก็มันมีตำนานนะมีตำนานอยู่แต่ฉันก็คงจะเล่าไม่ทันหรอก
เราต้องการนี้ประมาณหกนะครับประมาณหก
เล่าไม่ละเอียดพอนะนี่ก็จะเป็น ศาลาการประเรียนนะก็จะมีพระ พระภิกษุสงฆ์นะมีพระอาจารย์นะต่างๆนะมาร่วมทอดกฐิน ในครั้งนี้ด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นงานบุญงานกุศลครั้งยิ่งใหญ่กันเลยทีเดียวนะที่ได้เห็นกันมานะ โอ้ไม่แน่ใจว่าแจกวัตถุมงคลหรือเปล่านะสถานที่ศาลาการประเรียนนะโอ้คน
พัทลุงสงขลาและกระบังนะครับ ครับพระอาจารย์ที่รองก็ถึงโตนะครับพระอาจารย์มาทางด้านขวามือนะครับก็คือสงโตและสบายนะครับ
คนมากัน เยอะแยะเลยนะเต็มเลยนะ ก็เป็น กฐินพิเศษนะอ่าเขาว่ากันอย่างนั้นนะ อ่าก็ขอเล่าเกี่ยวกับ
ในเวทีใหญ่ที่ทุกท่านนะครับที่ร่วมอนุโมทนาบุญ
ทอดกฐินสามัคคี อีกสักเล็กน้อยนะ ก็จะเป็น กฐินสามัคคีที่ฉันบอกว่า พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเนี่ยที่จะ ได้รับผ้ากฐินไปครองนะ
ครับ การ
ครองประมาณสี่เดือนนะตั้งแต่
จะทางฟังลงนี้นะครับ
ทอดกฐินนะ
ประมาณหนึ่งเมตรถึงสามเมตรพฤษภาครับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ
ไปจนถึง สิบสี่ค่ำเดือนสิบสองก็เลยทีเดียวนะสี่เดือนเต็มนะ
โดยการทางการทางการเรื่องการการชาติโออะไรอาจจะ
ก็ ได้รับผ้าไป
ว่าลงนี้ฟังลงนี้
เพราะว่ากฐินเนี่ย
ฟังลงนี้วันที่สามเมตรพฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ
คำว่ากฐินก็หมายถึงเกี่ยวกับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
สะดึงนะ
ให้ญาติโยมได้แจ้งข้าว
พวกเย็บปักถักร้อยนะ
ใจ
เป็นพวกสะดึง
หากนี้
เย็บปักถักร้อย
โยมเป็น มองนี้โดยรวมครับแจ้งว่า
เขาก็เลยเรียกกันว่ากฐินนะ
ยัง ในสามเมตรพฤษภานะครับเราจะได้ช่องลงนี้นะครับ
กฐิน กฐินสามัคคีนะเพราะสมัยก่อนเนี่ย
เราจะสะดวกจอง
พระอานนท์น่ะ
ลงนิมิต จองมี
ทรงเล็งเห็นนะ
ตัดไหว้ลงนิมิตจองมีที่ระลึก
ที่ พระพุทธเจ้า
ในห้าง
บอกว่า ตรัสว่า
ฟังลงนิมิตครับแล้วแต่ความสะดวกญาติโยมเองนะครับแล้วแต่ความสะดวกญาติโยมมาแจ้งก็ได้ครับแจ้งได้อาจจะ
ทำยังไงถึงจะเย็บจีวร ให้พระภิกษุ ได้ห่ม
วันนี้ไม่ได้กลอง
พระอานนท์ก็ได้เล็งเห็นนะพระอานนท์ก็ได้เล็งเห็นว่า
เป็นวันไหนก็ได้ครับเป็นวันไหนก็ได้จะเป็นจองปีไม่หรือว่าจองไหนก็ได้โยมมาแจ้งกับท คณะ
ให้เย็บจีวร
ข้องวัดได้เลยนะครับ
เป็นผืนนานะ
ได้มาลงชื่อไว้รอมีนะครับมีจำนวนรอยแก้แล้วจะมีการสลักชื่อทั้งหมดนะครับสลักชื่อ
เย็บ จีวรเป็นผืนนา แล้วก็มอบให้กับ พระภิกษุที่ ใส่
วันที่ในการฟังลงนี้ทั้งหมดเลยนะครับก็ถือว่าเป็น
อาจีวรขาดขาดนะเพื่อจะนำไปห่มใหม่นะ
เป็นมงคล
ก็เลยมาเป็นตำนานเกี่ยวกับ
เดี๋ยวนี้จะมีการปลุกเสกเรียบร้อยนะครับเพื่อว่าว่าจากนั้นว่าลงนี้แล้วนะครับโยมจะได้ลองลงชื่อกันไว้
ทอดกฐินสามัคคีนะ นี่ก็ เล่ามาพอเป็นสังเขปนะ
เป็นข้องมงคลประจำครอบครัวประจำตระกูล
นำมาหยิบยกนำให้สหายได้ชมกันนะ ต่างๆนะ
ครับเดี๋ยวผมไม่เพื่อเดี๋ยวก็ไปปล่อยเนี่ย
หลากหลายกันเลยทีเดียวนะ
ไม่ทราบหมูยางเบื้องตั้งมันยังเรียกว่า
ประชาชน
อ่าเอ็นเกาลือเรียกว่าหมูยางมาสามตัวเรียกว่าสามตัวมันอะไรยังกับหมูยาง
ก็ได้มาติด พุ่มติดอะไร ให้นะ สวยมากเลยครับ
เลือไปตึง
สวยจริงๆครับ
เลือตึงปากโร่เรียกว่าหมูยางเรียกว่ามาสามตัวเนาะ
อ่าเดี๋ยวเขาจะยกพุ่มกฐินนี้ไปแห่นะ
ไม่ทราบว่า อ่าเว้นไว้ให้ปลาอะไรยังนะครับครับนิมนต์กับ
ส่วนนี้ มารับประทานอาหารกันนะ
ท่าน เลขา คณะอำเภอ
รู้สึกว่าเยอะทีเดียวนะในปีนี้นะทอดกฐินนะฉันก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
ศาลานะครับ อาจารย์ก็ชักนะครับ นิมนต์กับนิมนต์กับ
นำมาให้สหายได้ชมกันนะเกี่ยวกับประเพณีทอดกฐินสามัคคีหรือกฐินโจร
ผมไม่นึกว่าต้องการได้กันก็ผมนี่ก่อนที่อยู่แก่ๆนี่น่าจะได้กัน ทำเองผมแล้วก็จำได้โยม
กฐินซ้อนกฐินนะฉันก็เพิ่งได้ยินแล้วก็เพิ่งเคยเห็นด้วย
จำได้เป็นกรณีพิเศษนะครับ จำได้ ตอนกฐินโจรนะครับ
กฐินโจรนี่มียี่สิบสองวัดกันเลยทีเดียวนะโอ้
กฐินนะครับมันจะแปลตัวของถอดได้เขาไม่ถอดตามนะครับถอดได้ปีเดียวครั้งเดียววันเดียวกับถ้าป้าป้านะโยมถอดได้ตั้งปีเลยนะครับครับถอดได้ตั้งปี
เงินผ้าไตรแห่ผ้ากฐิน
ส่วน กฐินจะถอดได้ครั้งเดียวนะครับ
เงินเข้าเข้าวัดหมดนะคะ ค่ะ
ชากาแฟนะ
โยมที่ไม่ได้รวมร่วมกับคณะวัดสวนหมากหรือว่ากลุ่มต่างๆก็ก็ได้เชิญนะครับก็ได้เชิญ
เพื่อ เลี้ยงแขกนะที่ประชาชนเข้ามาทำบุญนะโอ้
หรือว่าจะไปรวมกับกฐินโจรนะครับกฐินโจรมีทั้งหมดยี่สิบสองวัด
ฉันก็น่าจะ ลองดูสักแก้วหนึ่งนะ
ยี่สิบสองวัด
ไม่รู้มีเอสเปรสโซ่หรือเปล่านะ
ครับ รวมบุญ
คำว่าเอสเปรสโซ่นี่นึกถึงน้องชายทันทีนะ
ได้เลยได้วัด ควรจะ
โอ้น้องชายทีมงาน station คนบ้ารถไฟนะ
ใช้เวลาในการทำบุญวันเดียวได้ถึงยี่สิบสองวัดเลยนะครับ
เดี๋ยวก็ไม่นานนะ เดี๋ยวก็จะออกไปถ่ายรถไฟกันอีกแล้ว ตอนนี้เราก็มาดูประเพณีทอดกฐินกันก่อนครับ
หลายนะครับ โยมจะทำบุญวันเดียวได้ยี่สิบสามวัดเลยนะครับเว้นแต่วัดส่วนมากกับ
โอ้ คนเยอะทีเดียวครับคนเยอะทีเดียว โอ
ยังเป็นวัดสลาปีนะครับ
้ ดูกลุ่มนี้ครับมา
วัดสลาปี
สวยงามกันเลยทีเดียวครับ
โยมก็ไปทำบุญกับแต่ละวัดแต่ละภูมิกับ
ก็เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะออกไปถ่ายรถไฟนะ จะไปที่ไหนก็ติดตามชมได้นะ ทางช่อง YouTube นะ
วัดสร้าง
เดี๋ยวเราก็ไปดูการแห่กฐินกันนะ
ของเซ็ต สร้างของเซ็ตหลายคนหลายคนก็ไม่ว่าใครสร้างใครสร้างเซ็ตตัวเขาในหลวงนะครับ
ก็ไปดูความสวยงามนะว่าการแห่กฐิน เป็นอย่างไรนะ
เวลาสร้างโบสถ์
บางทีบางท่านอาจจะ
ในหลวงก็ความเชื่อนะครับในหลวงเป็นที่สร้างโบสถ์
ไม่เคยเห็นนะการแห่กฐินนะ ก็หยิบยกเอาบุญมาฝากกันนะครับ
สร้างที่สร้างโบสถ์ในที่สร้าง
กลุ่มหนึ่งนะโอ้
แต่ว่า ไปตีทั่วอยู่แล้วก็ทั่วกันไปเลยไปตีด้วยแล้วก็ด้วยกันไปเลยนะครับ
จัดกันสวยทีเดียวนะ เออจัดกันสวยทีเดียวนี่นะ
ก็ว่าเป็นนางฟ้านางสวรรค์ได้รำหน้าผมกฐิน
เพราะความสามัคคีกันของชาวบ้านนะของวัดสวนหมากนะรวมไปถึงชาวบ้านตำบลอื่นๆด้วยนะ
ได้ รำหน้าผ้ากฐิน
ก็มาช่วยกันนะ จัดกันอย่างสวยงามเลยนะ
ครับประมาณ ในช่วงของญาติโยมแห่ ผ้ากฐินและบริวารกฐิน
แห่กฐินข้างบนโบสถ์นะ
ฐินโจรนะครับคุณโยม เจริญพรคุณโยมที่เป็นเจ้าภาพกฐินโจรนะครับ
น่าจะแห่กฐินที่นี่นะ คาดว่าอย่างนั้นนะครับ
คุณโยมอยากได้อ่า
น่าจะแห่กฐินบนโบสถ์นี้นะ คาดว่าอย่างนั้นนะ
ครับ อ่าโยม
ดูดิครับโอ้
คุณสุริวัฒน์นะครับ
น้ำพักน้ำเหงื่อนะน้ำแรงนะ แล้วก็ความศรัทธานะ
เวยาวงศ์นะครับเวทยาวงศ์นะครับหรือว่าโยมจูนนะครับ
โอ้ฉันเองก็มีส่วนร่วมนะ
อ่าห้าร้อยสิบเก้าบาทนะครับรวม
ก็ สำเร็จบรรลุล่วงไปด้วยดีนะ
ทำบุญกับ อ่ากลุ่มกฐินนะครับ
เหนื่อยแค่ไหนเราก็ทำสำเร็จนะ
ก็ ตามญาติโยมที่จะแห่นะครับจะแห่เตรียมความพร้อมนะครับเตรียมความพร้อม
สุดยอดนะ ไม่ว่าจะเป็นน็อก ไม่ว่าจะเป็นสุมพัด
ความพร้อม
ฉันก็มีส่วนร่วมนะเพราะฉันก็ทำงานนี้ด้วยนะ
เวลาประมาณสิบนาทีสิบนาทีนะครับสิบนาที
ก็ถือว่าความสำเร็จนะความสำเร็จ ไม่ต้องหยิบยก
ก็ต้องถกยาวนะครับประมาณที่
เอาค่าแรงมาคุยนะครับเพราะว่าผมทำด้วยศรัทธานะ
สิบครึ่งนะครับสิบครึ่งในช่วงญาติโยมที่แห่
แล้วแต่นะ
กลุ่มกฐินรวมพากฐินนะครับเพื่อประมาณ
ฉันก็ ทำบุญคืนไปให้กับ
จะได้ข้อนิมนต์
วัดหมดนะ ก็เหลือเอาไว้ติดตัวเอาไว้ไปถ่ายรถไฟนะ
พระรูปกับ ไปประทานเพศที่โรงครัวหรือโรงฉันครับ
นี่ก็เป็น สัจจะความจริงของฉันที่เล่าให้สหายได้ฟังนะ ก็เดี๋ยวจะมีงานอื่นอีกนะ มีงานอื่นอีก ฉันก็ต้องไปทำอีกนะ ก็ที่ปะทะนะชีวิตของคนเรา ไม่แน่นอน อีกไม่นานนะฉันก็จะไป ถ่ายคลิปรถไฟนะแล้วก็ หากมีโอกาสฉันก็จะไป สักการะ แม่ของแผ่นดินนะ พระพันปีหลวงนะที่มหาราชวังดุสิตนะ ก็จะไปในนามส่วนตัวนะ เพราะว่า ฉันศรัทธา และ ชื่นชอบ แล้วก็ไม่ลืม พระคุณของพระองค์ท่าน ที่มีเมตตานะช่วยเหลือประชาชนนะ ให้มีอาชีพนะ ให้มีอาชีพและมีงานทำนะ ก็ไม่ลืมพระคุณที่แม่ของแผ่นดินท่านทำไว้นะในประเทศชาติของเรานะ ก็ หาเวลาไปสักการะนะ ก็ต้องหาเวลาไปสักการะบ้างนะครับ ก็ขอเชิญชวน มิตรรักสหายที่รักรถไฟนะหรือมิตรรักสหายทางช่อง YouTube นะ หากมีเวลาก็ไปสักการะนะที่มหาราชวังดุสิตนะตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าคนเยอะกันเลยทีเดียวนะครับ พระภิกษุสงฆ์นะพระคุณเจ้าก็เข้าไปฉัน อาหารเพลนะ ที่โรงครัว แห่งนี้นะก็เยอะแยะไปหมดเลยนะโอ้อลังการจริงๆครับภาพที่สวยงามเลยนะสาธุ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  ร่วมกันอนุโมทนาไปด้วยกันนะครับ ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยม สาธุนะครับสาธุ สาธุ กราบสาธุครับ อันนี้ก็พระคุณเจ้าก็
วิน
ฉัน
นาวิน
อาหารเพลนะ
นาวินอยู่ที่ไหน
เราพระคุณเจ้านะฉันอาหารเพลนะเราก็มาดูซุ้มนี้กันหน่อยนะ อ๋อมีร้านขายของก็เลยดีนะนะ มีเสื้อผ้า อ่าก็มีอ่า อาหารต่างๆนะอ่า ก็มี จิปาถะนะอุปโภคบริโภคนะอ่าสุดมาอันนี้ก็เสื้อผ้านะแม่สวยๆนะไม่รู้ลายธงชาติมีเปล่านะ ถ้าจะหาซื้อสักตัวนะ อันนี้ก็เป็นซุ้มอของขายของนะโอ้ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะเสื้อธงชาตินะ ก็ ชมบรรยากาศไปดูเรื่อยๆนะในที่สุดก็แห่กฐินเสร็จเรียบร้อยนะ
ผู้เป็นพระเทศได้เดินทางมาถึงแล้ว
แม่ฉันไม่ได้ไป
อีกสักครู่นะครับลูกหลานทั้งหลาย
ถ่ายนะ เออ
จะได้ร่วม เรียนเชิญท่านทั้งหลายเข้าสู่ทำพิธี
เนื่องจาก กล้องมันค้างนะโอ้เอาอีกแล้ว
ทำพิธีทอดกฐิน
กล้องมันค้างนะ
ให้กับวัดสวนหมากประจำปีพุทธศักราช
ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่า
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
และอีกอย่างคนเยอะด้วยนะฉันไม่ได้ไปถ่ายที่อ่าอุโบสถนะ ว่าพอฉันถ่ายปุ๊บอ่ากล้องค้างทันทีเลยแม่ไม่รู้มันเป็นอะไรนะ ก็เลยอ่ามาเก็บภาพ
เห็นบรรยากาศแล้วมีความสุข
บรรยากาศที่เขาแห่เสร็จแล้วนะเราก็ตัดภาพมาตรงนี้เลยนะ
มีความสุขในบุญ มีความปลื้มปิติในบุญเป็นอย่างมาก
ก็บุญกฐินตอนนี้ก็ เอาเข้ามาสู่ศาลาการประเรียนนะ
พ่อแม่พี่น้องสาชนวันนี้มากันในวัดสวนหมากเลยทีเดียว
เข้ามาสู่ศาลาการประเรียนก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้มีพระภิกษุสงฆ์นะ
แทบจะไม่มีที่นั่ง แทบจะไม่มีที่นั่ง
ก็เริ่มขึ้นมาสู่อาสนะแล้วนะแล้วก็มีพระภิกษุสงฆ์มากมายกันเลยทีเดียวนะซึ่งมาเป็นประธาน
ถ้ากำลังอยู่ด้านในขอ ทำความเคารพความอภัย ในความเคารพและขออภัย
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นการต้อนรับ
สงฆ์นะ ก็
การเลี้ยงรับรองอาหารกับข้าวต่างๆ
อ่ามาดูการทอดกฐินพระป่าสามัคคีนะแล้วก็ยังมีกฐินอีกกฐินหนึ่งนะเขาเรียกกฐินโจรนะอย่างที่ฉันเล่า
การจัดอาหารอาจจะไม่ทั่วอาจจะไม่ถึง โอกาสนี้ผมเองและลูกศิษย์ขอขมา
ไปในอ่าคลิปอ่าไม่ใช่คลิปที่แล้วนะ
ขออภัยณที่ มา โอกาสหน้ามาใหม่โอกาสหน้ามาใหม่โลกชีวิตนะ
อ่าค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นนะก็
ปีหน้าพวกมา
เป็นกฐินซ้อนกันเลยทีเดียวนะ
ปีหน้า มามาทุกคน
ก็
แก้ตัวใหม่นะ
หยิบยกนำมาให้สหายได้ชมกันนะ
พี่น้อง กำลังใจให้มันเยอะๆ
อ่า คึกคืนกันเลยทีเดียวนะโอ้
ปีนี้ อาจจะ ไม่เต็มที่
สวยงามสวยงาม
ปีหน้าท่านจะโชคดีไม่แน่นะวันนี้ท่านอาจจะโชคดีมีโชคมีลาภ
สวยงามมากครับโอ้ นี่ครับ
วันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายน
นะ แจ๋วไหม
เป็นวันที่อนุโมทนารอคอย
นู่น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  นู่นนู่น
ก็ขอให้บุญบรรดานะขอให้บุญบรรดาประสบความโชคดีประสบตามความหวังความปรารถนา
โอ้ใหญ่โตกันเลยนะครับ จัด เรียกว่าอลังการงานสร้างครับ
หลายคน มีความหวังในวันที่หนึ่งวันที่สิบหก นะพี่น้องนะในพี่น้องท่านที่
นี่ก็จัดเตรียมสถานที่นะก็จะมี
เอื้ออำนวยการทำพิธีจะได้ไม่อึดอัด
อ่า พระธรรมเทศนาด้วยนะ
จะได้ไม่อึดอัดการดำเนินพิธีจะได้ไหลลื่น
ก็ฉันก็ไม่ได้อยู่ฟังนะ
ได้สมตามความหวังความปรารถนาได้สมตามที่เราศรัทธา
ถ้าเดี๋ยวต้องออกไปข้างนอกนะ ออกไปข้างนอก จัดกันสวยงามกันเลยทีเดียวครับ
มีความพยายาม มีความอุตสาหะที่ทำให้ศรัทธาตั้งมั่นไม่หวั่นไหว
แล้วผู้คนก็ มากมายเลยนะ
ตั้งแต่
มากมายเลยนะ
ประกาศข่าวอนุโมทนาบุญไป
ร่วมใจกันใส่ชุดขาวนะ
คนตั้ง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 ใจ
เพื่อ
รอจนมาถึงในวันนี้
อ่าอุทิศส่วนกุศล
วันแห่งความสุขวันแห่งมงคล
แม่ของแผ่นดินนะ สวยงามครับประชาชนจาก
วันแห่งมหาบุญมหาบารมี
หลากหลาย
เราได้ร่วม
มากันเลยทีเดียวนะ
บารมีนะร่วม
มุมนี้แจ๋วเลย โอ้ยสวยงามครับสวยงาม แต่เดี๋ยวดูบรรยากาศกันต่อไปนะ
ศรัทธามาร่วมในการทอดกฐินให้กับวัดสวนหมากในวันนี้ครับ ท่านสาธุชนท่านเจ้าภาพที่เคารพครับ บัดนี้เป็นเวลาอันเป็นมงคล กราบเรียนเชิญท่านสาธุชนทุกท่านเข้าสู่พิธีทอดกฐินสามัคคีให้กับวัดสวนหมากประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี พันตำรวจโทรณกฤษเอกรัตนเจริญ ประธานจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบเรียนเชิญครับ กราบขอบพระคุณท่านพันตำรวจโทรณกฤษเอกรัตนเจริญเป็นอย่างสูงขอกราบขอบพระคุณครับขอกราบเรียนเชิญคุณแม่หนูเหมือนกล่อมจิตเป็นตัวแทนพุทธบริษัทจุดธูปจุดเทียนบูชาศีลที่พานบูชาศีลขอกราบเรียนเชิญครับ กราบขอบพระคุณคุณแม่หนูเหมือนกล่อมจิตเป็นอย่างสูงกราบขอบพระคุณครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จพิธีนะอันนี้ก็
ต่อไปครับวัดสามชักแซ่ลิ่มนะครับ
อ่าพิธีทอดกฐิน
ถวายวัดบางโหนด
ของทางวัดสวนหมากก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะ
นะครับถวายพร้อมกันนะ หนึ
นี่จะเป็นกฐิน
่ง สองสา
อ่าของ
ม สาธ
อ่ากฐินรุองนะเขาเรียกกฐินโจรนะ
ครับ ลำดับสุดท้ายลำดับที่
ก็ตอนนี้ก็กำลังถวายกฐินนะทั้งหมด
ยี่สิบสองของเรานะครับ
ยี่สิบสอง วัดนะ
บริษัท
มีทั้งวัดอยุธยามีทั้งอ้าว
เช้าอินเตอร์ฟู้ดนะครับถวายวัดกังตังใต้นะครับ
วัด
ถวายพร้อมกันนะครับ
พิษณุโลกนะแล้วก็มาจาก
หนึ่ง
โอ้หลายๆวัดกันเลยทีเดียวนะก็
สอง สาม สา
นำมาให้สหายได้ชมกันนะ
ธุ นะครับ
ก็เป็น
การถวายของเรานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ
ถวายการ
ต่อไปนะครับจะได้อนุโมทนาพิธีนะครับ
กฐินนะ เขาเรียกกฐินโจรนะ
เดี๋ยวจะได้ พระคุณเจ้านะครับให้พรนะครับเตรียมตัวกรวดน้ำรับซองกันลำดับต่อไป
ยี่สิบสองวัดนะ ฉันก็ไม่ได้เข้าใจอะไรมากมายนะเมื่อกี้ฉันไปถาม ผู้เฒ่าผู้แก่นะ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาบอกว่ามีมานานแล้วนะ แต่ว่าต้อง อ่ากฐินโจรเนี่ยมันต้อง
ที่ว่าสงสัยอย่างที่เป็น
วันสุดท้ายนะอันนี้ก็ถวายเสร็จสิ้นแล้วนะ
วาริวหาปุรา
ปริปุเรนติสาครัง
อ่ายี่สิบสองวัดนะกฐินโจรนะ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ
ตอนนี้ พระคุณเจ้าก็ให้พรอยู่นะ ก็ถือว่าสาธุ
อิเชตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุ
อนุโมทนาไปด้วยกันครับ
ติโย วิวาจันตุสัพพะโร โค วินาศตุมา
ตอนนี้คนก็ยังเยอะอยู่นะ
เต ภ วะ
ยังเยอะอยู่
วันตารายโย
โดยเฉพาะ ซุ้มอาหารนะ
สุขี
แม่วันนี้
ทีขา
สี่มื้อกันเลยทีเดียวนะ
ยุโก
อิ่มป้าเลย
ภ วะสา โย
ฉันไม่ได้ถ่ายตอนที่เขาแห่นะแม่
วินา ส ตุมา
กล้องมาดันค้างซะนี่
เต ภ วัต
โอ้เป็นอะไรก็ไม่รู้
วันตา รายโย
เสียหลักเลย
สุขี
แต่ก็
ที
ก็ยัง
กา
ถ่ายได้เป็นช็อตเป็นช็อตอยู่นะ
ยุโก ภ
ก็เดี๋ยวจะเอาไปให้สหายได้ชมกันนะทางช่อง YouTube นะ
วะอภิวา ทานาสิ ริ
ทาง Facebook ด้วยนะ
สานิจังวุ
ก็นี่ก็คือบรรยากาศนะ
ธา ปจายโน จัตตา
ขณะนี้เวลา
รุ ธรร
สิบสามนาฬิกากับ
มา วะ
สิบเก้านาทีนะ
ทันติอา
ก็พิธีก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว
ยุวันโนสุขัง
ตอนนี้ก็
ภารังกา
คนก็เริ่มทยอยกัน
เร ทาทันติส
จะกลับกันแล้วนะฉันก็
ปัญญา
จะปิดคลิปแล้ว
วัทัน
เดี๋ยวเราก็มีภารกิจ
โย วิตามา
ไปถ่ายรถไฟกันต่อนะ
ชารากาเร
ช่วงนี้เราก็มาขั้นรถไฟกันหน่อยนะ มาขั้นรถไฟ
นาทินนังอาริเย
เพื่อมาถ่ายประเพณีทอดกฐินนะ
สุ
เพราะว่าหนึ่งปีมีครั้งเดียว
ชุโก เต สุ
เป็น
เทป
อีกมุมหนึ่งนะเป็น
สันนา
ยี่สิบสองวัดนะ
นังปุญ ญาเขเต
มาไกลๆทั้งนั้นเลยนะมาทอดกฐินโจรกันนะ
อนุ ต เร อัตถ
ก็เดี๋ยวเอาไว้วันหลังนะ
สมิงทา
หากมีประเพณีอะไรก็จะ
นัง ภาค ทานา
ถ่ายให้ชมนะ
คา ปุญญังภ
ก็เดี๋ยวก็อีกไม่นานนะ
วะ
ก็จะมีการฝังลูกนิมิตนะ
ทติอาคังอายุจ
ฝังลูกนิมิต
วันโน
ของ
จะยโส
วัดสวนหมากนะ ในช่วงเดือนหกนะ
ติติสุขังภ
ก็ได้ข่าวมานะ
รังอาคาสธา
สำหรับคลิป ประเพณีทอดกฐิน
ปะ เมธาว
ที่วัดสวนหมาก
ี
ฉันก็ต้องขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้
มาสมาหิโน
พบกันใหม่ในปีหน้าครับ
เท วะพุ
กับ
โต
ฝังลูกนิมิต
มานุโส
ณวัดสวนหมากนะ
วะอา
จะมีอะไรก็ติดตามได้นะ
คัมปะโต
ก็เดี๋ยวเราก็ไปชมรถไฟกันต่อนะ
ปะโม ทติ ยติ
เดี๋ยวก็จะออกไปถ่ายรถไฟแล้ว
รัต นาตย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
นุภาเว
กดติดตามให้ช่องฉันด้วย
นะรัต นาตยเต
ฝากทีมงานสเตชันคนบ้ารถไฟ
ชะสา ธุ
ไปชมช่องเขาได้
คาโร คาพ
มีหลากหลายคลิป
ยา เว
มีคลิปทุกวันให้ชม
รา โส กา
ขอบคุณสหายทุกท่านที่ติดตาม
สะ ตุจุปัตถ
ขอบคุณครับ
วา
สวยงามกันเลยทีเดียวครับ
อนุ พุทธิยจยสว สะตะวะสา
เราต้องมาถ่ายด้านหลังนะด้านหน้าก็ทำพิธีนะ
จะอา ยุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวันตุสาปะมังคะลังรักขันตุสาภาสะปะสังฆา
ยี่สิบสองวัดกันเลยทีเดียวนะ อันนี้ก็เป็นบริเวณนะ
นุ ภาเวนัส
นี่ก็เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยิแล้วนะ
ทาโส ท ภวันตุเต
ก็คนก็ทยอยกลับกันแล้วนะก็เดินทางกันอย่างปลอดภัยครับ
ขออำนาจแห่งกุศลผลบุญที่คุณโยมตั้งใจกระทำแล้วในวันนี้จงมาเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยนิสัยส่ง
อ่าส่วนฉันก็ ไปละ ไปถ่ายรถไฟกันต่อครับ มา
ให้คุณโยมและครอบครัว
รถไฟกำลังสนุกเลย
มีสุขภาพร่างกาย
เจอกันปีหน้านะ
เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
เจอกันปีหน้า
มีความสุขร่มเย็นในพระพุทธศาสนา
ก็จะ อ่าเป็นการขายเสื้อผ้านะ
เมื่อคุณโยมปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด
อ๋อฉันได้แล้วเสื้อธงชาติ
ที่เป็นไปโดยชอบพระราชวัตรได้ตรัสไว้
โอ้ตัวละหกสิบบาทเอง
ขอกราบ